เฮ้ยอะไรวะมีจานครับทุกๆคนไม่น่าจะให้หมานะครับนะถ้าให้หมาน่าจะอยู่ข้างล่างนะครับพี่ได้ยินเสียงมอเตอร์ไซค์ว่ะ ใครอะไรมาซ่อนอะไรเปล่าวะมีเสียงสตาร์ทรถเกิดขึ้นครับกูว่าชักไม่ชอบมาพากลแล้วนะเนี่ย
เปิดตำนานบ้านหลอนปริศนา อดีตอันแสนเศร้าที่ไม่น่าจดจำในทุกๆคำบอกเล่าเราจะไม่ขอเอ่ยถึงแต่เหตุใดจึงแลดูสุดน่ากลัวเหมือนถูกปกคลุมด้วยหลายสิ่งที่หลอนและชวนขนหัวลุกแบบปลุกไม่ตื่น แต่ละจุดเหมือนซุกซ่อนและทิ้งไว้ด้วยปริศนามากมายที่ยังไม่มีใครเคยพิสูจน์แบบสุดกึ๋นวันแล้ววันเล่าคืนแล้วคืนเล่ากับคำถามสุดแสนเศร้าหลอนในตอนราตรีทั้งหลายที่คล้ายกองทับถมเป็นเวลาเนิ่นนานวันนี้จีดีขอมาเยือนเพื่อเตือนสติและเช็คอินถึงที่ว่าตำนานบทนี้จะเฮี้ยนสมคำร่ำลือหรือไม่ อาสาขอลุยไปข้างหน้าเพื่อสำรวจและตรวจความหลอนในทุกจุด นาทีชี้เป็นชี้ตายได้เริ่มขึ้นแล้ว อ่ะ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 
สถานที่ตรงนี้ asset ตรงนี้หลายสิบล้านนะครับมีเจ้าของแน่นอนนะแล้วเขาคงไม่มีใครปลื้มอันนี้พูดตรงๆนะถ้าเป็นของผมเองผมก็คงไม่มีใครปลื้มถ้าจะให้ใครมาบอกว่ามีผีมีอะไรต่อมีอะไรเต็มไปหมดนะครับเพราะฉะนั้นผมมาในมุมกลับนะครับผมมาว่าแท้จริงแล้วเนี่ยมันคืออะไรนะเราต้องได้คำตอบนะครับ สวัสดีครับ มีใครอยู่บ้านไหมเอ่ย ลงมาจ่ายตังค์ให้กูด้วย ท่านใดสั่งผัดไทยกับราดหน้าผัดซีอิ๊วไว้ได้โปรดเก็บสดนะเว้ยอ่ะอ่ะ อ่ะถ้าไม่จ่ายตังค์แล้วเราก็ เดี๋ยวกูขึ้นไปเอาเองนะเอ มีคนอยู่ไหมครับจริงๆไม่ตลกนะครับผมเอ้ยกูก็ลืมไปว่าไม่มีคนนี่ว่า ข้อมูลยืนยันชัดเจนว่าไม่มีคนนะครับเพราะฉะนั้นไปได้เลย เราเจอกับ เราเจอกับบางสิ่งนะครับผมโหเต็มไปหมดเลยครับทุกๆท่าน อุ้ย ตายแล้วมีทุกอย่างเลย เอาแล้ว อากงกับอาม่ารักกันนานๆนะครับผม ผมไม่มารบกวนนะครับ ไปต่อครับทุกๆคน เหมือนมีอะไรบางอย่างครับ น่าจะเป็น โซฟาป้าขนอมนะครับผม โคตรเหม็นเลยครับทุกๆคน วัยรุ่นมาพ่นไว้ในตอนกลางวันนะครับกลางคืนไม่มีใครกล้าเข้าเลยนะครับณจุดนี้นะครับผม โหเหม็นมากเลยว่ะ เฮ้ย เสียงเหี้ยอะไรวะ โหพระเจ้า แม่งโคตรน่ากลัวเลยครับผม โอ้ย ข้างบนไม่เคยมีใครขึ้นนะครับนะล้านเปอร์เซ็นต์นะครับผม ตั้งแต่ที่มีอะไรต่อมีอะไรหลายๆอย่างนะครับ สู ลูกุย แต่ที่แน่ๆ อันนี้ คุณคือผู้ตัดสินนะครับผม อ่ะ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  มันคืออะไรวะ มันเอาไว้ทำอะไรวะ คุณคือผู้ตัดสินนะครับผม อันนี้ผมไม่โน้มน้าวหรือไม่ convince นะทุกๆคนอดีตเป็นยังไงไม่สำคัญผมไม่ได้มาเล่าเรื่องอดีตนะครับผมไม่ว่าจะเกิดอะไรต่อมีอะไรผมไม่พูดนะครับแล้วผมก็ไม่เล่าแล้วไม่ให้ความสำคัญกับมันด้วย แต่ผมให้ความสำคัญกับ ปัจจุบันและอนาคตนั่นเองเออเออเออ เมื่อกี้ผมได้ยินเสียงข้างบนเหมือนเสียงฝีเท้าเลยว่ะแล้วเขาอาจจะมีบันไดนะครับหรืออะไรบางอย่างนะครับเพราะตรงนี้ไม่มีบันไดแล้วนะครับทุกๆคน ตรงนี้ไม่มีบันไดแล้วครับขึ้นยังไงวะเนี่ยผมเองอยากรู้นะครับผมว่าข้างบนนะครับมันมีสภาพไหนเป็นอะไรยังไงนะครับผมนะครับผู้หลักผู้ใหญ่หลายท่านที่อยู่ณจุดจุดนี้ก็อยากรู้เช่นกันนะครับว่ามีการมั่วสุมหรือไม่นะครับและมีสิ่งแปลกปลอมหรือเปล่านะครับตรงนี้นะครับค่ำคืนนี้นะครับผมข้าพเจ้า God Dragon นะครับมาเพื่อค้นหาบางสิ่งนะครับผมที่เป็นสิ่งแปลกปลอมหรือมีการมั่วสุมหรือเปล่าจึงทำให้คนเห็นและเข้าใจผิดถึงเงาแปลกๆประหลาดทั้งหมดที่อยู่บริเวณด้านบนนะครับรวมทั้งกลิ่นแปลกๆที่มาเป็นระลอกนะครับบางวันก็เหม็นบางวันก็ไม่เหม็นแท้จริงแล้วมันคืออะไรกันแน่ตรงนี้นะครับผมขออนุญาตตรวจตราแทนท่านเจ้าของแล้วกันเพราะว่าสภาพแบบนี้หาคนขึ้นไปยากผมรับอาสาเองนะครับทุกๆคนนะครับไปต่อครับ เฮ้ยกูขึ้นไปยังไงวะเนี่ยแป๊บนึงนะทุกๆคน ผมไม่รู้ผมจะขึ้นไปยังไงนะครับเพราะว่า ป้าขนอม โยนบันไดลิงมาให้หน่อย บันไดที่ป้าใช้ปีนขึ้นนะป้าโยนลงมาให้หน่อย ผมอาจจะต้องปีนนะครับขึ้นไปตรงนี้ให้ได้ทำยังไงก็ได้นะครับไม่ว่าจะด้วยวิธีใดนะครับผม รองเท้ากูก็ลื่น เฮ้ย ทุกๆคนครับไม่ใช่ผมนะครับ เมื่อกี้เสียงเหมือนฝีเท้าคนเลยครับ ถ้ามีคนผมไม่ขึ้นไปนะครับป้าป้าอยู่ข้างบนหรือเปล่าครับจริงหรือเปล่าป้าที่เขาบอกว่าป้ายังอยู่อ่ะ แต่ถ้าไม่ใช่ป้าผมขยี้นะถ้าเป็นคนนะครับก็โยนกระถางต้นไม้ลงมาโดนหัวผมนะครับเดี๋ยวผมแถมค่ายังชีพให้ด้วยนะครับพี่
ข้างบนอ่ะเหมือนมีอะไรสักอย่างหนึ่งไม่รู้ว่าผ้าหรืออะไรพี่
ลองส่องอีกทีดิลองส่องอีกทีนึงมันเป็นยังไงลักษณะมันเป็นยังไงยังไม่ใช่คนไปห้อยอยู่ตรงนั้นนะเป็นสิ่งเดียวที่ผมไม่อยากจะเจอเลยนะครับนะในบ้านร้างผมพูดตรงๆนะเจอผีเจอหมาเจอแมวเจออะไรผมได้หมดเจองูเห่าจงอางได้หมดแต่ถ้าเจออะไรที่มันห้อยๆหรือใครคิดสั้นตรงนี้ผมไม่โอเคนะครับผมโอ้ยอึ๊บ อึ๊บ อุ้ยเหล็กกรอบหมดเลย พี่ชาย พี่ชาย ไอ้เหี้ยแม่งโคตรน่ากลัวเลยครับทุกๆคน นิสัยอย่างผมนะครับตรงนี้ใครจะโกรธก็อย่าเพิ่งโกรธผมนะผมเป็นคนที่ยอมเจ็บตัวกลับบ้านแต่ไม่ยอมเจ็บใจกลับบ้านนะครับเมื่อกี้มีเสียงตึ้งมาจากด้านบนครับทุกๆคนผมจะใช้เชือก เชือกป้าพยอมให้เป็นประโยชน์นะครับผม แป๊บนึงอึ๊บ น้องๆหลานๆนะครับเยาวชนอย่าทำตามผมนะครับผมอย่าเลียนแบบผมโดยเด็ดขาดนะครับผมผ่านการฝึกมาดีผมเองก็ตกบ่อยๆเหมือนกันนะครับอึ๊บ step แรกผ่านไปด้วยดีนะครับผมทุกฝีก้าวนะครับตรงนี้บอกได้เลยมันคือความเสี่ยงแต่ถ้าเราจะเสี่ยงเราต้องเสี่ยงแบบมีสตินะครับเราต้องเสี่ยงแบบมีสตินะครับไม่ได้เสี่ยงแบบโง่ๆนะครับใจกล้าแบบโง่ๆนะครับผมตายมาเยอะแล้วเพราะฉะนั้นทุกย่างก้าวต้องมีสตินะครับต้องวิเคราะห์ให้ดีทุกคนดูเหล็กเลยครับ เชี่ยเหล็กแม่งพร้อมพังเลยครับผม อะไรบางอย่างครับทุกท่าน มึงเอาผ้ามัดไว้ทำไมวะเชือกอะไรวะเนี่ยคุณคือผู้ตัดสินนะครับเฮ้ยอย่าบอกนะว่าป้าขนอมโคตรน่ากลัวเลยครับทุกๆคน ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเขาเอาไว้แขวนปลาสลิดนะครับหรือว่า เอาไว้ตากกล้วย น้ำว้านะครับผมตรงนี้นะครับนะมองโลกในแง่ดีไปก่อนนะครับผมน่าจะมีการมัดเกิดขึ้นนะครับแล้วก็อะไรบางอย่างแล้วก็มีการตัดถูกตัดด้วยมีดครับเป็นของมีคมเลยครับตรงนี้ครับอาจจะมีการตากปลาสลิดของป้าขนอมนะครับผมคุณคิดว่าในห้องนี้มีคนอยู่หรือเปล่าครับพี่ชายครับถ้ามีคนอยู่นะครับผมไม่กวนนะครับถ้ามีคนผมจะได้บอกนะครับผู้หลักผู้ใหญ่ที่อยู่ในบริเวณโดยรอบนะครับว่ามีคนอยู่นะครับเป็นคนจรไร้บ้านนะครับผมทุกอย่างจะได้เคลียร์นะครับไม่เอาแบบอยู่แบบแอบๆหลบๆซ่อนๆแบบนี้นะครับผมเพราะคนอื่นจะเข้าใจผิดนะครับถ้าเห็นตอนดึกๆเป็นกูกูก็วิ่งนะครับผมตรงนี้บอกเฮ้ยอะไรวะ มีจานครับทุกๆคนเฮ้ยมีจานข้าวว่ะไม่น่าจะให้หมานะครับนะถ้าให้หมาน่าจะอยู่ข้างล่างนะครับเอาตะเกียงไปด้วยตรงนี้นะครับใครที่กลัวความสูงห้ามดูนะครับผมสี่ตีนยังรู้พลาดนักปราชญ์ยังรู้พลั้งนะครับไม้อันนี้นะครับห้ามเหยียบโดยเด็ดขาดนะครับผมเด็กๆนะครับน้องๆหลานๆห้ามและห้ามทำตามผมนะครับห้ามลอกเลียนแบบนะครับไม้อันนี้ห้ามเหยียบเด็ดขาดแตะไม่ได้นะครับผมเชี่ยเหล็กกรอบหมดแล้วอุ้ยเหล็กกรอบหมดแล้วครับทุกๆท่าน เหล็กกรอบหมดแล้วครับฮึบ ย่างก้าวต้องมีสตินะครับผมประสบการณ์ล้วนๆนะผมไม่สนใจทฤษฎีอะไรทั้งสิ้นนะครับสิ่งที่ผมให้ความสำคัญคือประสบการณ์นะครับทฤษฎีมีไว้เพื่อนำทางแต่ประสบการณ์มีไว้เพื่อให้เราเติบโตนะครับเพราะฉะนั้นผมให้ความสำคัญกับประสบการณ์ครับอึ๊บ เฮ้ย เสียงมาจากข้างบนครับไม่ใช่ชั้นนี้ครับทุกๆคน ป้าขนอม มีจานข้าวครับผมจานข้าวนี้ของคนไม่ใช่ของหมานะครับมีกระเป๋าเชี่ยโคตรน่ากลัวเลยครับ ในนี้เหม็นมากเลยครับทุกคนมีกลิ่นโชยๆมาจากในนี้นะครับอาจจะมีไอ้ดิ๊กตายนะครับผมในนี้เลยครับทุกๆท่าน เหมือนมีโต๊ะแล้วก็เหมือนมีหมอนโดเรมอนครับอ๋อไม่ใช่หมอนครับเป็นผ้าใบ ไม่มีร่องรอยของสิ่งมีชีวิตอยู่ณจุดนี้นะครับอ๋อเจอผ้าห่มหนึ่งผืนนะครับ แต่ดูจากสภาพและรอยฝุ่นนะครับน่าจะ ไม่มีคนขึ้นมาไม่ต่ำกว่าสามปีได้นะครับตรงนี้นะครับผม ฝุ่นแน่นมากเลยครับผม เฮ้ยมีห้องด้วยครับทุกๆคน เจอกับห้องครับ เฮ้ย เฮียเสียงเฮียอะไรข้างบนวะ เหมือนล็อกจากข้างในครับ เฮ้ย เฮียเสียงอะไรอะ ทุกทุกคนครับ เสียงอะไรไม่รู้ดังออกมาจากในห้องครับ เสียงเหมือนมีสัตว์กระชากอะไรบางอย่างนะครับหรือเสียงกระชากขยับมาจากในห้องครับทุกๆคนเฮ้ยเสียงมาได้ไงวะ ที่นอนครับทุกๆท่าน ที่นอนครับ เฮ้ย ประตูนี้ผมเปิดเรียบร้อยเมื่อกี้นะครับนะ อาจจะมีบางส่วนที่หลุดหลุดไปนิดนึงนะครับไม่เป็นไรนะครับผม น่าจะมีหนูตายนะครับผม เฮ้ย เชี่ย ใครเคาะประตูวะ พี่ได้ยินเสียงมอเตอร์ไซค์วะ
มันมีมอเตอร์ไซค์เลี้ยวไปคันหนึ่งพี่
ใครเอาอะไรมาซ่อนอะไรเปล่าวะ สถานที่อาโคจรแบบนี้อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับ
พี่ตอนนี้มีแต่รถพี่แต่ว่าคนไม่มีแล้วครับ
เฮ้ย มีเสียงสตาร์ทรถเกิดขึ้นครับ ของจริงหมดนะครับอันนี้คือสดๆเลยนะครับผมไม่ได้ทำการสำรวจก่อนด้วยนะครับเพราะถ้าผมทำการสำรวจก่อนความจริงหลายๆอย่างก็จะไม่ปรากฏนะครับ นะพี่ได้ยินเสียงมันขับออกไปแล้วแม่งดับเครื่องมันไปจอดที่อื่นหรือเปล่าวะ
ตอนนี้เมื่อกี้มันออกมาปุ๊บแล้วมันไปเลยพี่ผมเรียกไม่ไม่ยอมนั่นเลย
เฮ้ยกูว่าชักไม่ชอบมาพากลแล้วนะเนี่ยมันมากี่คนวะ
คนเดียวพี่
มันไม่สำคัญนะครับว่ามันจะมากี่คนนะครับสำคัญที่ว่ามันเข้ามาทำอะไรมากกว่าออกไปแล้วใช่ป่ะเมื่อกี้มันเข้ามาคนเดียวแล้วออกคนเดียวป่ะ
ออกคนเดียวพี่ถ้าลูกลี้ลุกลนเลยผมเรียกก็ไม่ยอมจอดพี่
ไอสัตว์เอ้ยที่แบบนี้มึงเข้ามาทำไมที่นี่ผมบอกก่อนนะผมบอกก่อนเลยนะครับที่นี่มีเจ้าของแล้วเจ้าของไม่ธรรมดาด้วยนะครับและ asset มูลค่าทั้งหมดเนี่ย เจ็ดสิบแปดสิบ ล้านไม่ใช่ให้ใครมาขี่มอเตอร์ไซค์เล่นตอนตีหนึ่งตีสองนะครับตรงนี้นะเดี๋ยวผมจะฟ้องเจ้าของเขาเลยนะครับและผมมีสิทธิ์ด้วยนะครับผมถ้าไม่สุดก็ไม่ต้องเรียก God Dragon ผมไม่ชอบทำอะไรครึ่งๆกลางๆนะครับ ตอนนี้ไอ้มอเตอร์ไซค์คันนั้นนะครับไม่ได้อยู่ณบริเวณจุดๆนี้แล้วนะครับประเด็นก็คือว่ารอว่ามันจะกลับมาอีกครั้งพร้อมกับพวกพ้องหรือไม่นะครับผมปัญหาตอนนี้นะครับผมกูจะขึ้นยังไงไอ้บ่าวเพื่อนมึงมารับอ่ะมึงก็ลงมาดิ อุ้ยโคตรสูงเลยสัตว์ หืม เฮ้ย เฮ้ย เฮีย ลมตีอะไรบางอย่างหรือเปล่า วางตะเกียงก่อนอึ๊บ หนึ่งสองสามถ้าพลาดตกตายแล้วนะหนึ่งสองสามเอ้ย โอ้ โห เรียบร้อยครับทุกๆคน โอ้ย เฮียลงยังไงวะเนี่ยซู ลูกุย ซูลูกุยอ่ะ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  พี่ชาย มีหมามีแมวเปล่าวะ หรือลมพัดกระเบื้อง สาม สอง หนึ่งฮึบ เอาไอ้เหี้ย ไอ้เล็กแล่ สัตว์มึงลงทางไหนวะ เหี้ยอะไรวะรังผึ้งเต็มเลยครับ ผึ้งจะต่อยกูอีกหรือเปล่าเนี่ย หืมเป็นรังเลยครับ ผู้หลักผู้ใหญ่ที่อยู่ในระแวกนี้นะครับผมเขาการันตีมาแล้วนะครับว่าไม่มีคนจรอาศัยอยู่ในนี้เลยนะครับนานมากแล้วด้วยนะครับผม มาหาว่าผีมีไม่มีไม่มีประโยชน์นะถ้าเรารู้ว่าผีมีหรือไม่มีนะครับผมเงินเดือนเราก็ไม่ได้มากขึ้นมันก็ไม่ได้ทำให้เราหล่อขึ้นหรือขี้เหร่ลงหรือโบนัสสิ้นปีนี้กูได้เยอะขึ้นหรือทำให้กูวิ่งได้เร็วขึ้นไม่มีประโยชน์นะครับผมสิ่งที่มีประโยชน์ที่สุดนั่นก็คือเอาชนะกับสิ่งที่เรียกว่าผีเพราะเมื่อใดถ้าคุณเอาชนะมันได้เมื่อไรเมื่อนั้นมันจะมีก็ดีไม่มีก็ช่างหัวแม่งนะครับผมอ่ะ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  ค่ำคืนที่ฝนโปรยปลาย เราได้มานั่งแอบในบ้านร้างหลังหนึ่ง ซึ่งมีอะไรหลายๆอย่างน่าสนใจ ไม่สุดไม่ต้องเรียกกอดดากอนนะครับทุกๆคนครับ เหี้ยภาพนี้ยังกับหนังผีเลยว่ะ สองชั่วโมงที่ท่านรับชมผมนะครับ หากคุณมองให้ลึกถึงนัยยะในหลายๆสิ่งที่ผมแฝงและเจตนานะครับผมตรงนี้บอกได้เลยว่าในมุมของความเสี่ยงและอันตรายจงอย่าลอกเลียนแบบเด็ดขาดนะครับเพราะผมกว่าจะมาถึงจุดจุดนี้ผมเองก็พลาดเป็นประจำนะครับแทบจะเอาชีวิตไม่รอดก็เยอะนะครับผมสิ่งที่ผมมีคือประสบการณ์ล้วนๆน้องๆเยาวชนห้ามทำตามเด็ดขาดไม่ใช่เห็นพี่ก๊อตทำแล้วเอามั่งนะครับเห็นพี่ก๊อตทำเท่แล้วเอามั่งอย่านะครับตรงนี้ผมขอเลยนะครับเพราะผมเองเคยเป็นแบบนั้นผมเข้าใจนะครับอย่าเลียนแบบเด็ดขาดนะครับผมแต่คำตอบที่ผมมีให้ผู้หลักผู้ใหญ่ที่อยู่ในระแวกนั้นก็คือข้างบนนี้ไม่มีสิ่งมีชีวิตนะครับผมไม่มีสิ่งมีชีวิตไม่มีคนจรจริงๆอย่างที่หลายๆคนสงสัยนะครับเฮ้ย ไอ้แหวง เสียงเดินเลยครับทุกๆคนไม่ใช่เสียงน้ำหยดนะครับเมื่อกี้ เสียงมาจากชั้นสองครับหลายสิ่งหลายอย่างนะครับที่ใครไม่อยากให้ผมพูดผมก็จะไม่พูดเพราะพูดไปก็ไม่มีประโยชน์นะครับผมเอาเป็นว่าขอสรุปเลยละกันนะครับผมขอสรุปเลยนะครับว่าบนนี้กับอาคารนี้เฟลตนี้นะครับไม่มีสิ่งมีชีวิตใดๆทั้งสิ้นอยู่แล้วก็ไม่มีคนจรจัดอาศัยอยู่นานแล้วนี่คือคำตอบของผมนะครับผมอาคารอื่นผมไม่รู้ผมยังไม่ได้ไปและผมยังไปไม่ถึงนะครับเนื่องนะครับหากคุณมองให้ลึกถึงภารกิจนี้นะครับจำไว้เลยนะครับทุกๆคนนะครับไม่ว่าคุณจะเจอกับอุปสรรคอะไรก็ตามนะครับจงก้าวข้ามผ่านมันให้ได้อย่าหนีอย่าหลบปัญหาเพราะถ้าคุณหนีปัญหาถ้าคุณหลบกับอุปสรรคแล้วแล้วก็คุณก็จะต้องหลบต่อไปทั้งชาติเพราะมันอยู่กับคุณมันอยู่ในใจของคุณทางเดียวที่คุณจะหลุดพ้น นั่นก็คือสู้กับมันสู้กับปัญหาที่อยู่เบื้องหน้าสู้กับอุปสรรคและถ้าคุณสู้กับมันได้หนึ่งครั้งครั้งที่สองครั้งที่สามครั้งที่สี่มันจะตามมานะครับตรงนี้บอกได้เลยว่าผมเป็นกำลังใจให้ทุกๆท่านไม่มีใครหรอกครับที่ไม่มีปัญหาชีวิตปัญหาการงานปัญหาครอบครัวปัญหาอะไรต่อมีอะไรแต่ที่รู้ๆทุกปัญหามันคือยาที่จะทำให้เราเติบโต